Vgadz รีวิว Pitaka เคส iPhone 16 ที่ขึ้นชื่อเรื่องความบางเบาที่สุด สุดยอดวัสดุ Aramid Fiber ที่แข็งแรงที่สุด มีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง ไปดูกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็กด subscribe ช่อง Vgadz กันไว้ด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูในแต่ละคอลเลกชันกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู 4 จุดเด่นของ Pitaka นะคะ ว่าจะมีความน่าสนใจยังไงบ้างค่ะ จุดเด่นแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของวัสดุนั่นเองค่ะ Pitaka เนี่ยเลือกใช้วัสดุ Aramid Fiber นะคะทำเคสมือถือเรียกว่าเป็นแบรนด์แรก ๆ ของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ ด้วยการที่ทางแบรนด์เลือกใช้วัสดุอย่าง Aromatic Polyamide นะคะ ก็คือชื่อเต็มของ Aramid นั่นเองค่ะ ซึ่งวัสดุนี้นะคะก็จะถูกใช้ในอุตสาหกรรมนะคะ ทั้งการทหารทางการอวกาศนะคะ หรือว่าจะเป็นรถยนต์นั่นเองค่ะ ด้วยเส้นใย aramid นะคะ ก็จะมีความบางกว่าเส้นผมนะคะ ซึ่งก็จะให้น้ำหนักที่เบาค่ะ แล้วเมื่อนำมาถักเข้ากันนะคะ ก็เป็นวัสดุที่แข็งแรงกว่าเหล็กค่ะ เมื่อเทียบเท่ากันในมวลเท่ากันค่ะ ด้วยคุณสมบัติที่แข็งแกร่งนะคะ ถึงขั้นนำไปประกอบเป็นเสื้อเกราะกันกระสุนได้นะคะ หรือแม้แต่การถูกนำไปเป็นส่วนประกอบของปีกเครื่องบินนะคะ เพราะด้วยน้ำหนักที่เบาและแข็งแรงมากๆค่ะ คุณสมบัติทั้งหมดนะคะ เมื่อถูกนำมาถักกันนะคะ ด้วยเทคโนโลยี Fusion Weaving นะคะ ของทางแบรนด์แล้วนะคะ นอกจากจะได้ความทนทานสูง แล้วก็น้ำหนักที่เบานะคะ เราก็ได้สัมผัสความสวยงามของเส้นใยนะคะ แบบเส้นต่อเส้นแบบนี้เลยค่ะ และจุดเด่นที่2นะคะก็คือในเรื่องของความบางเบานั่นเองค่ะ ซึ่งในแต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็มีความบางเบามากๆนะคะ แต่เราจะอ้างอิงโดยจากแบรนด์นะคะ ด้วยรุ่น MagEZ Case 6 นะคะ กับรุ่น Ultra Slim นะคะ บางอยู่ที่ 0.85 มิลนะคะ แล้วก็เบาอยู่ที่ 17.85 กรัมเท่านั้นค่ะ ยกให้เป็นเคสที่บางและเบาที่สุดในร้าน Vgadz เลยค่ะ และจุดเด่นข้อที่ 3 นะคะ ก็คือในเรื่องของการผลิตนะคะ ที่พิเศษกว่าแบรนด์ไหนๆนะคะ โดย Pitaka เนี่ยใช้เทคโนโลยี Fusion Weaving นะคะ จะเป็นการถักและทอเส้นใย Aramid Fiber นะคะ ที่ Pitaka นะคะเขาได้ผลิตขึ้นมาเองเลยค่ะ โดยการย้อมสีนะคะให้ได้สีที่สวยงามนะคะ อย่างที่เราเห็นอยู่นะคะ สีฟ้าแล้วก็สีส้มนะคะ ที่เราจะเห็นในลายของ Sunset Moonlight ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะไล่สีนะคะ เกิดมิติของการถักทอค่ะทำให้เรานะคะได้เห็นถึงความสวยงามที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นทั่วๆไปนะคะ ที่จะเห็นแต่เฉพาะสีดำนะคะ นี่ก็เป็นเอกสิทธิ์ของ Pitaka นะคะ ที่เป็นจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆค่ะ ด้วยการทอและขึ้นรูปแบบเส้นต่อเส้นแบบนี้นะคะทำให้ทางแบรนด์นะคะ สามารถขึ้นรูปหรือลายต่างๆ ได้อย่างสวยงามนะคะทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นอีกด้วยค่ะ และจุดเด่นที่ 4 นะคะ ก็คือวงแหวนแม่เหล็ก MagSafe นะคะ ที่ Pitaka นะคะเขาได้นำมาใช้ค่ะ ก็คือ MagSafe Slim Board Module 2.0 นะคะ หรือที่เรียกว่า Amber Magnet Film นั่นเองค่ะ เราจะเห็นว่าตัวเคสเนี่ยเขามีความบางมากๆนะคะ ซึ่ง Pitaka เนี่ยเขาก็ได้คิดค้นวงแหวนแม่เหล็กนะคะ ที่ลดความหนาลงนะคะ ด้วยเทคโนโลยี Glue Free Worry Free นะคะ กระบวนการผลิตแบบไร้กาวค่ะ เพื่อช่วยป้องกันนะคะ ไม่ให้แม่เหล็กหลุดหรือยุบตัวนั่นเองค่ะ คือด้านหลังนะคะเขาก็จะเคลือบผิวเคสนะคะ หลอมกันเป็นเนื้อเดียวกันกับแม่เหล็กค่ะ ตรงนี้เนี่ยยังปกป้องตัวเครื่องนะคะ จากการถูกขีดข่วนด้านในค่ะ และแม่เหล็กที่บางๆแบบนี้นะคะ ก็ดูดแน่นมากๆค่ะ ติดไอเทมเสริมได้อย่างมั่นใจนะคะ Pitaka เนี่ยเขาคิดค้นมาให้ใช้คู่กับ MagEZ Car Mount นะคะ หรือจะเป็น MagEZ Grip นะคะ แล้วก็ MagEZ Card Sleeve ค่ะ และที่อยู่ในมือตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นใย Aramid Fiber นะคะ ที่ทอเข้ากันนะคะ ก็จะเห็นว่า Aramid Fiber เนี่ยก็คือมีความแข็งแรงมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคอลเลกชันแรกนะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดในปี 2024 ค่ะ กับ Alice Collection นะคะ ที่มาในคอนเซปต์ Glow in the Dark ค่ะ ในคอลเลกชันนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นการ collab กันนะคะ ระหว่างศิลปิน Alice นะคะ ที่เป็นศิลปินสาย street fashion นะคะ และก็ได้นำแฟชั่นและ streetwear นะคะ มาผสมผสานกันค่ะ เป็นคอลเลกชัน Alice Tactile Woven Case ค่ะนอกจากสีกล่องนะคะที่เป็นเขียวนีออนแบบ street แล้วนะคะ ในคอลเลกชันนี้นะคะก็ยังมีสติกเกอร์นะคะ แถมมาให้แบบจุใจเลยนะคะ เรียกว่าคุ้มมากๆค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะก็น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าต่อให้เราอยู่ในที่มืดนะคะ ตัวเคสของเราเนี่ยก็จะสวยโดดเด่นขึ้นมาเลยค่ะ ก็จะมีให้เลือก 3 ลายนะคะ อย่างลาย No Problem นะคะ และลาย Credit Card ค่ะ แล้วก็ลายเอเลี่ยนนะคะ และสายคล้องนะคะที่มีให้เลือกเข้าเซตกันค่ะ ได้ลุคแบบ street cool ๆไปเลยค่ะ Alice Collection นะคะก็เป็นคอลเลกชันที่น่าสนใจมากๆค่ะ ด้วยการถักทอให้มีลูกเล่นนะคะ เหมาะเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบแต่งตัวแนว street นะคะ ก็เรียกว่าเสริมลุคให้ดูเท่เลยค่ะ ต่อมากับเคส iPhone 16 MagEZ 6 รุ่นใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับ MagEZ 6 นะคะ Pitaka ค่ะ เขาก็ได้พัฒนานะคะ ให้ตัวเคสนะคะใช้งานให้เหมาะกับ iPhone 16 มากขึ้นค่ะ อย่าง MagEZ 5 นะคะ ที่ตัวเคสเขาดีไซน์ออกมานะคะ เปิดด้านบนกับด้านล่างนะคะ ส่วนใน MagEZ 6 เนี่ยตัวเคสนะคะเขาก็ปิดส่วนบนกับส่วนล่างเรียบร้อยนะคะ ก็ดูเหมือนว่าลูกค้านะคะจะชอบ MagEZ 6 กันมากขึ้นค่ะสำหรับ MagEZ 6 นะคะ ก็มี 2 รุ่นค่ะ กับรุ่นแรกค่ะ Tactile Woven Case ค่ะ และรุ่นที่ 2 ค่ะ รุ่น Ultra Slim ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่น Tactile Woven Case กันก่อนเลยค่ะสำหรับ Tactile Woven Case นะคะ ตัวเคสเนี่ยเขาก็จะมีความบางนะคะ อยู่ที่ 0.88 มิลนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 17.95 กรัมค่ะ เรียกว่าเป็นรุ่นที่มีลายยอดฮิตนะคะ อย่างรุ่น Sunset แล้วก็ Moonlight นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลายกันเลยค่ะ ตัวเคสนะคะก็จะเล่นโทนสีค่ะ อย่างลาย Sunset เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะคะ ก็จะเป็นโทนส้มๆค่ะ เล่นสีแบบมีมิติแบบนี้เลยนะคะ เรียกว่าสวยงามมากๆค่ะ และลาย Moonlight นะคะ ก็จะเป็นลายพระจันทร์นะคะ ที่ขึ้นบนท้องฟ้านั่นเองค่ะ จะเห็นว่ามีการไล่สีนะคะที่สวยงามนะคะ ได้ลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Pitaka มากๆค่ะ อย่าง 2 ลาย Sunset Moonlight นี้นะคะ เรียกว่าเป็นลายยอดฮิตเลยค่ะ ใครชอบลายไหนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยค่ะ และอีก 2 ลายนะคะกับลาย Over the Horizon และ Milky Way Galaxy ค่ะ ยังอยู่ในคอนเซปต์บนท้องฟ้ากันอยู่นะคะ อย่าง Over the Horizon นะคะ ก็จะเป็นลายที่เล่นสีนะคะ ที่เกิดจากเงาของภูเขาซ้อนทับกันแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าไล่เฉดนะคะ อันนี้ก็สวยมากค่ะ และลาย Milky Way Galaxy นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ ที่จะเล่นสีทองค่ะ ตัดกับสีฟ้านะคะ ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากๆค่ะ ต่อมานะคะกับรุ่น Ultra Slim นะคะ ที่เป็นรุ่นที่บางและเบาที่สุดค่ะ โดยบางอยู่ที่ 0.85 มิลนะคะ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 17.85 กรัมนะคะ เรียกว่าเป็นรุ่นที่บางและเบาที่สุดจากแบรนด์ Pitaka เลยค่ะ โดยเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ 2 ลายแรกนะคะ กับลาย Ocean นะคะ แล้วก็ลาย Forest ค่ะ โดยโทนสีนะคะก็จะเป็นโทนสีเรียบๆค่ะ โดยเส้นใยนะคะก็ถักทอแบบเรียบง่ายนะคะ มีลาย Ocean นะคะที่เป็นสีฟ้าอ่อนค่ะ และลาย Forest นะคะเป็นสีเขียวอ่อนค่ะละมุนสวยมากๆค่ะ และสุดท้ายค่ะกับลายคลาสสิกเลยนะคะ ลาย Black Grey Twill นะคะ ลายจะเป็นลายแบบเรียบๆนะคะ แบบเท่ๆเลยค่ะ และต่อมานะคะกับรุ่น MagEZ Case Pro 4 ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาก็จะมาแบบว่าเน้นในเรื่องของการกันกระแทกเป็นหลักนะคะ โดยตัวเคสเนี่ยเขาก็จะทำมาแบบหนาขึ้นกว่า MagEZ 6 นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยรองรับแรงกระแทกค่ะ โดยจะรองรับแรงกระแทกนะคะอยู่ที่ระดับ Military Standard ค่ะ โดยตัวเคสนะคะถ้าเราสัมผัสดูนะคะ ตัวด้านหลังเนี่ยตัวเคสเขาก็จะต่างจาก MagEZ 6 นะคะ ด้านหลังเขาเนี่ยจะมีความเรียบเนียนไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่าตรงขอบของตัวเคสเนี่ยเขาก็จะทำเป็นสีน้ำตาลทองแบบนี้นะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเข้ากับตัวลาย Sunset แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าดูด้านข้างนะคะเขาก็จะเป็นแบบตัดขอบมาแบบนี้นะคะ ตรงปุ่มกดเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าปุ่มแบบเป็นสีทองแบบนี้เลยค่ะ และด้านในซับด้วยหนังเน็บผ้านะคะ ซึ่งก็จะเป็นผ้านุ่มๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยกันรอยขีดข่วนตัวเครื่องค่ะ และยังรองรับการชาร์จไร้สายอีกด้วยนะคะ โดยสำหรับ MagEZ Case Pro 4 นะคะ ก็จะมีให้เลือก 2 ลายนะคะ กับลาย Sunset ค่ะ และลาย Moonlight ค่ะ ต่อมาก็เป็นไอเทมเสริมจาก Pitaka นะคะ ก็จะมี MagEZ Grip ค่ะ Phone Strap นะคะ แล้วก็ MagEZ Glass Sleeve ค่ะ ไอเทม Pitaka MagEZ Grip 3 นะคะ ก็จะเป็นแหวนติดหลังมือถือค่ะ ที่ทำเข้าเซตนะคะ ให้ใช้งานคู่กับเคสลายเดียวกันค่ะ มีความแข็งแรงและทนทานนะคะ และยังผลิตจาก Aramid Fiber ค่ะ และ Zinc Alloy นะคะ สะดวกต่อการพกพาค่ะ ติดได้แบบแน่นๆค่ะ จะตั้งแนวตั้งแนวนอนนะคะ หรือจะถือคล้องนะคะ ก็สะดวกมากๆค่ะ ต่อมากับสายคล้องนะคะ 1 2 3 4 step นะคะ ที่ตัวสายเนี่ยก็จะเป็นวัสดุโพลีเอสเตอร์นะคะ ไม่ทำให้ผู้ใช้เกิดการระคายเคืองผิวค่ะ เมื่อใช้เวลานานๆนะคะ แล้วเราคล้องสายเนี่ยก็จะคล้องได้ถึง 3 แบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคล้องลำตัวคล้องคอนะคะ หรือจะคล้องที่มือก็ได้ค่ะ และด้วยดีไซน์สีนะคะ ก็เข้ากับตัวเคส Pitaka นะคะ เข้ากันมากๆค่ะ และสุดท้ายนะคะก็เป็น MagEZ Card Sleeve นะคะ ที่เก็บบัตร Pitaka เท่มากๆค่ะ เป็นวัสดุหนัง PU นะคะ ให้สัมผัสนุ่มๆค่ะ ใส่ธนบัตรได้สูงสุดถึง 2 ใบนะคะ แล้วก็ใส่บัตร credit card ได้สูงสุดถึง 4 ใบเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเคสและอ c เซสซอรีนะคะ จากแบรนด์ Pitaka ในปี 2024 ค่ะ เรียกว่าเป็นเคส Aramid Fiber ที่พรีเมียม และก็คุ้มค่ามากจริงๆค่ะ ด้วยคอนเซปต์และก็ลายนะคะ ที่มีความสวยงามนะคะ แล้วก็มีความน่าสนใจในทุกรุ่นเลยค่ะ ใครชอบรุ่นไหนนะคะ ก็ฝากพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ www.vgadz.com นะคะ หรือจะเป็น Shopee Lazada ค้นหาหน้าร้าน Vgadz ได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่อยากดูสินค้าจริงก็สามารถเข้าไปได้ที่ร้าน The Gadget ทั้ง 3 สาขา Vgadz The Corner ทั้ง 8 สาขา และตัวแทนจำหน่ายของ Vgadz ทุกที่เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มองหาอุปกรณ์เสริมแบรนด์ชั้นนำระดับโลก มองหา Trusted by Vgadz ค่ะ